KONDOsan.
กาลครั้งหนึ่ง สโนไวท์และเจ้าชายแต่งงานกันอย่างมีความสุข
ฉันแค่อยากกำจัดสโนไวท์แต่ฉันกลับถูกเนรเทศออกจากวังแทน ฉันจะทำให้เธอต้องชดใช้
แน่นอนราชินีของข้าเธอหนีไม่รอดจากเรื่องนี้แน่
ขอฉันดูหน่อยว่าเธอทำอะไรอยู่
ดูเหมือนเธอกำลังเดินเล่นคนเดียวนะ
และเธออยู่ข้างนอกพระราชวัง นี่จะบอกให้นะ นี่แหละคือโอกาสล่ะ
แม่มดดื่มน้ำยาบางอย่างในทันทีและ
ฮะ <laughs> เรียบร้อย ฉันจะไปหาเธอเองสาวน้อย
มาแล้วเหรอ เธอน่ารักจังเลย
หญิงชราสร้างความประหลาดใจให้สโนไวท์เพราะอยู่ๆเธอก็ปรากฏออกมา
โอ้ สวัสดี ฉันไม่เห็นคุณเลย
โอ้ที่รักฉันเดินมาจากที่ตลาดและถุงพวกนี้มันก็หนักมากเลยฉันอยู่ไม่ไกลเธอช่วยฉันได้ไหม
ได้สิ ฉันช่วยถือถุงให้นะ
และพวกเขาก็เริ่มเดินไปที่บ้านของหญิงชราด้วยกัน
มาถึงแล้วฉันจะเปิดประตูให้เข้ามาสิทิ้งถุงไว้ตรงนั้นได้ไหม
คุณอยู่ในบ้านโล่งๆเนี่ยเหรอ
เธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอก <laughs> ฝันดีนะสโนไวท์ <laughs>
คุณทำอะไรกับฉันน่ะ
หลังจากทำให้เธอนอนหลับแม่มดก็จับสโนไวท์ไปที่ปราสาทของเธอ จากนั้นเธอก็เริ่มเตรียมปรุงน้ำยา
คราวนี้ฉันจะเตรียมน้ำยาสุดอัศจรรย์ให้กับเจ้าหญิง
นี่น้ำยาอะไรเหรอราชินี
มันทำให้คนกลายเป็นสัตว์ที่น่ากลัว เมื่อสโนไวท์ดื่มน้ำยานี้เธอจะกลายเป็นเจ้าหญิงที่น่าเกลียดที่สุดเลย
ฮะไม่นะ เธอต้องเอาน้ำยาให้เด็กที่น่าสงสารกินแน่เลย
อืม แก้วนี้สำหรับสโนไวท์ <laughs> และแก้วนี้ก็ของฉัน น้ำราสเบอร์รี่ของโปรดฉันเอง อืม ฉันจะยกแก้วเพื่อฉลองชัยชนะเมื่อเจ้าหญิงหน้าตาน่าเกลียดน่ะ
แล้วข้าจะมองท่านอย่างมีความสุขราชินีของข้าทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันอยู่ที่ไหน
เธออยู่ที่บ้านแม่มด เธอถูกแม่มดขังไว้ข้างล่างนี้
โอ้ หญิงชราคนนั้นเป็นแม่มดงั้นเหรอ
เธอวางแผนชั่วร้ายเอาไว้ เธอมีน้ำยาปรุงที่ทำให้เจ้าหญิงน่าเกลียด
ฉันไม่อยากเชื่อเลย นายรู้ได้ยังไงกัน
เธอพูดกับกระจกไปด้วยตอนที่ปรุงน้ำยา ฉันเห็นและได้ยินทุกอย่างเลย
ฉันดื่มน้ำยานั้นไม่ได้หรอก
ไม่ต้องห่วง ฉันช่วยเอง มีแผลแล้วด้วย
แล้วนายจะทำยังไงล่ะ มีแผนอะไร
ฟังฉันให้ดีนะ
กระรอกเข้าไปในห้องครัวชั้นล่าง
ฮะ วุ่นวายอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นฮะ
แม่มดลงไปชั้นล่างเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกระทะของฉัน
ในขณะเดียวกันกระรอกแอบเข้าไปในห้องที่เก็บน้ำยาไว้
เจ้าหญิง เจ้าหญิง ฉันรู้แล้ว ตอนนี้เธอดื่มน้ำยาที่แม่มดให้ได้อย่างปลอดภัย
แน่ใจเหรอ
ใช่ ไม่ต้องห่วง เธอแค่ดื่มน้ำราสเบอร์รี่ที่แสนอร่อย กับดินสอสีและโคลนี้ไว้ และจำแผนให้ได้ตกลงไหม
ตกลง
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ทำร้ายเธอหรอก
ปล่อยฉันไปเถอะ ต้องการอะไรจากฉันเหรอ
ทำตามที่ฉันบอกและเธอจะได้กลับบ้านโดยเร็ว นี่ดื่มน้ำยานี่เธอจะรู้สึกดีขึ้นอ่ะดื่มสิ
แล้วถ้าไม่ดื่มล่ะ
ก็อยู่ที่นี่ตลอดไปไง นั่นละแบบนั้นละเด็กดี <laughs> กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
องค์ราชินีข้าเกรงว่าสโนไวท์จะยังเป็นหญิงที่สวยที่สุดนะ
<laughs> นายนายหมายถึงสโนไวท์ที่กลายเป็นเจ้าหญิงที่น่าเกลียดที่สุดเมื่อพระอาทิตย์ตกกันเหรอ หืมอี เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอน่าเกลียดจังเลยอะ
คุณหลอกฉัน หน้าฉัน คุณทำอะไรกับหน้าฉัน
จากนี้ไปเธอคือเจ้าหญิงที่น่าเกลียดที่สุดในโลก ทีนี้ก็กลับวังของเธอได้แล้วย่ะ <laughs>
คุณเป็นแม่มดที่โหดร้าย
มาดูกันว่าเจ้าชายสุดที่รักจะยังรักเธอไหม <laughs>
หลังจากสโนไวท์จากไป แม่มดกลับไปที่ห้องของเธอและยืนอยู่หน้ากระจก
ทีนี้ถึงเวลาที่ฉันจะดื่มน้ำราสเบอร์รี่และฉลองชัยชนะสักที อืม มาดูกัน กระจกวิเศษบอกข้าเถิด บอกข้ามาใครงามที่สุดในปฐพี <laughs>
เออคือเป็นเออเป็นสโนไวท์องค์ราชินี
แต่ จะเป็นไปได้ยังไงกัน
แต่ในทางตรงกันข้ามราชินีท่านควรรู้ท่านคือคนที่น่าเกลียดที่สุดในโลกนี้
เฮ้ยนายพูดจาเลอะเทอะแล้วกระจกมันหมายความว่ายังไงอะฮะโอ้โอ้ไม่ หน้าฉัน
มีแวบหนึ่งที่ฉันจำเธอไม่ได้ สโนไวท์ <laughs> แต่แม่มดไม่ได้โชคดีแบบเธอ แม่มดจะน่าเกลียดตลอดกาล มันก็สมควรแล้วล่ะ
ฉันซึ้งใจที่เธอช่วยนะกระรอก ขอบคุณมาก เราสอนบทเรียนให้แม่มดนั่นแล้ว ฉันจะไม่มีทางลืมนาย
ลาก่อนสโนไวท์